ครับในช่วงนี้เราจะมาสาธิตการยืนนะครับ การยืนของสนุกเกอร์นั้นหลากหลายวิธีครับมีหลายแบบ แต่ในขณะนี้นั้นเราจะแนะนำแบบเดียวครับ ซึ่งเป็นแบบมาตรฐานที่สุด ซึ่งเรียกว่าการใช้สะดือเข้าเหลี่ยม หรือการยืนแบบใช้สะดือเข้าเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวคอยชมนะครับ วิธีการครับสำหรับผู้ที่ถนัดขวานะครับ เราจะแยกนะครับปลายเท้าซ้ายออกมานะครับ มาด้านข้าง โดยช่องช่องว่างระหว่างนะครับ เท้าซ้ายกับเท้าขวานั้นจะประมาณหนึ่งช่วงไหล่ของผู้เล่นนะครับ ทีนี้เราก็งอเข่าซ้ายลงไปครับ พร้อมก้มตัวลงไป โดยเข่าซ้ายจะรับน้ำหนักนะครับ ขาซ้าย เข่าซ้ายงอเล็กน้อย เท้าขวาครับ จะเหยียดตรงครับ ดังภาพจะเห็นนะครับผม ครับสำหรับผู้ที่ถนัดซ้ายนะครับ ก็จะทำตรงข้ามกับผู้ที่ถนัดขวาครับคอยชมนะครับ โดยเราแยกเท้าขวาออกมานะครับ ให้ช่องว่างระหว่าง เท้าซ้ายกับเท้าขวาประมาณหนึ่งช่วงไหล่ของผู้เล่นนะครับ โดยปลายเท้าขวานั้นยื่นไปด้านหน้า ครึ่งฝ่าเท้าของเท้าซ้าย แล้วก็งอเข่าขวาลงไปครับ โดยงอเข่าขวาขาขาซ้ายตึงนะครับ จะเห็นดังรูปนะครับ